มาดูความคืบหน้าต่อเนื่องเหตุเพลิงไหม้ในศูนย์พักพิงบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้ครอบครัวผู้อพยพเดินทางมารับศพเพื่อนำไปทำพิธีทางศาสนาแล้วครับส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าจะไม่มีการย้ายศูนย์พักพิงไปอยู่ที่อื่นและก็สั่งป้องกันศูนย์อพยพทุกศูนย์ไม่ให้เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นอีก ติดตามความคืบหน้าจากคุณทัปปนี เอียศรีชัยครับ
အဘီတပုဒိုမလနမဘပွာလောမန်မီဘာတာစီတပုတမလကပေါ်ဆိုဆိုခဒီကစားမူတီ
ศาสนาจารย์ทำพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์ก่อนที่ญาติจะนำศพผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ศูนย์พักพิงบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปฝังตามหลักศาสนาท่ามกลางความเศร้าโศกของญาติที่บางคนต้องสูญเสียคนในครอบครัวถึงแปดคน ชาวกะเหรี่ยงจากรัฐคะเรนนีของพม่านับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์จึงนำศพไปฝังทันทีหลังจากพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งมอบศพให้กับญาติทั้งสามสิบหกศพที่ทำการชันสูตรพบเป็นหญิงสิบหกคนชายยี่สิบคนในจำนวนนี้มีเด็กห้าคนสามารถยืนยันตัวบุคคลได้ยี่สิบสี่คนที่เหลืออีกสิบสองคนจะทำการฝังตามพิธีไปก่อนรวมกับศพอื่นๆหากทราบผล ดี เอ็น เอ จะแจ้งให้ญาติทราบต่อไป
รัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มอบหมายเป็นตัวแทนมาดูแล แล้วก็ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน
นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับผลกระทบจากบ้านถูกไฟไหม้ที่เพิ่มขึ้นเกือบ
จากอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียด
สองพัน คนแล้วแม้ผู้อพยพจะเป็นชาวต่างชาติแต่เมื่อมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต้องช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม เรื่องเร่งด่วนคือการจัดที่พักชั่วคราวทุกฝ่ายกำลังดำเนินการแต่จากสภาพพื้นที่จุดนี้อยู่ใกล้แหล่งน้ำจึงถือว่าเหมาะสมไม่ต้องย้ายศูนย์พักพิงแม่สุรินทร์ไปที่อื่นแต่ให้เร่งฟื้นฟูพื้นที่ให้ผู้อพยพกลับมาอาศัยได้โดยเร็วที่สุด
คือที่ว่าไม่ย้ายเนี่ยเพราะผมขึ้นเฮลิคอปเตอร์วนก่อนจะลงเนี่ยสองรอบนี่นะเห็นได้ชัดว่าเป็นทำเลที่เหมาะสมแล้วนะครับทำเลที่เหมาะสมยังไงมีลำน้ำใหญ่ผ่านแม้กระทั่งเนี่ยปลายเดือนมีนาเนี่ยยังมีน้ำเต็มสมบูรณ์แล้วน้ำใสดีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณย้ายเข้าไปที่อื่นแล้วก็จะมีน้ำที่ไหนใช่ไหมครับนั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่าพื้นที่เนี่ยมันก็มีความกว้างขวางพอที่จะปรับปรุงใหม่ได้
นอนตาหลับแล้วจากนี้ไม่มีอะไรติดค้างฟ้าสว่าง เปิดทางให้เห็นฟังฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเลย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มันในวิถีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ